รดตอนเช้านะคะเว้นระยะรดก็ได้แต่ว่าถ้าใครจะรดทุกวันก็แค่น้ำซาว สวัสดีค่ะ วันนี้วัลย์ สวนครัวก็จะมา บำรุงไม้ประดับด้วยสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ไม่ยากแล้วก็ มีประหยัดด้วยนะคะมีแค่ นมจืด ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะกับน้ำซาวข้าวเดี๋ยวเราก็จะนำมาผสมน้ำนะคะเพื่อบำรุงต้นไม้นี่ค่ะ วัลย์ สวนครัวจะใช้น้ำ20 ลิตรนะคะแล้วก็เทนมลงไปเลยนะคะ นมจืด ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะที่มีนะคะ ไปเลยค่ะ1กล่อง กับน้ำซาวข้าวน้ำซาวข้าวก็ไม่จำกัดนะคะเท่าไหร่ก็ได้ ตามที่เรามีนะคะ ผสมลงไปเลยนะคะ เราก็จะมารดไม้ประดับที่ปลูกไว้นะคะตอนนี้ดอก ต้นว่านสีชิดก็บานทั้ง4ดอกแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะมารดน้ำ สูตรนี้นะคะ ดีมากเลยนะคะกับไม้ประดับ ทำให้ไม้ประดับเนี่ยค่ะ งามแล้วก็แตกกอดีมากๆเลยนะคะ เทรดลงไปแบบนี้เลยนะคะ ในน้ำซาวข้าว ก็จะอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่และก็สารเซราไมด์ ทำให้ต้นไม้แข็งแรงแล้วก็เจริญเติบโต บำรุงใบ บำรุงดอกของ ไม้ประดับนะคะที่เราปลูก ส่วนนมจืดนะคะก็จะมีโปรตีน มี ธาตุอาหารครบ5หมู่นะคะในนมจืด พอเรานำมาผสมกันแล้วก็รดต้นไม้นะคะ เขาก็จะมีความเจริญเติบโต ก็แข็งแรงมากๆเลยนะคะต้นไม้ที่ปลูก ค่ะสูตรนี้นะคะใช้ดีจริงๆนะคะ ค่ะสูตรนี้นะคะเราก็รดอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องรดเป็นประจำ แต่น้ำซาวข้าว ถ้าเรามีนะคะเราก็นำมาผสมน้ำรดได้ทุกวันนะคะ รดตอนเช้านะคะน้ำซาวข้าวก็จะดีมากๆ ใบของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนนะคะที่เข้ามารับชม คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมคนละ1ไลค์นะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ